ได้กระดูกพาลูกเข้าป่าไปแล้ว ไปทางไหนละ ด่าง พาลูกไปกินนู้นไปลูกไปมาพาลูกมาเข้าป่าทำไมเนี่ย ไปมีอีกเยอะแยะไป ไปลูกไป นะไอ้ใบ้ไปไหนเนี่ย ไป ไปไปกินนู้นไป ไปไปกินข้าวไป มาเร็วจ้อยมา จ้อยมาเร็วเร็ว เร็วมามาลูกมา เร็ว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 มากินข้าว กินข้าว กระดูกมันไม่มีอะไรหรอกมันไม่อิ่มหรอกมา มาลูกมา กินข้าวมา เร็ว มาลูกมา มากินข้าวแล้ว มาเร็วเร็ว ไม่ต้องไปห่วงหรอกกระดูกอะ มาแทะไม่เข้าหรอก มาเร็ว พาลูกกินข้าวน่ะ แต่ค่อยกินกระดูกอะ มาจ้อยมา มากินข้าวลูกมา มากินข้าวก้อย พาลูกกระดูกไปเดี๋ยวจ้อยมันข้าวมา มาเร็วๆ จ้อย ไม่ไปแล้วนะ มากินข้าวพาลูกมากินข้าวนะ ยืนดูแม่แทะ จ้อยกินไม่ข้าวหรอกจ้อยมากินข้าวมา มาเร็ว จ้อยกัดไม่ออกหรอก พาลูกกินข้าวดีกว่ามั่ง กัดออกมา หืกัดออกไหมอะ จอยปะจอยปะกินข้าวกันเร็ว จอยปะ เร็ว ไปไปกินข้าวเร็ว มา ไอ้ใบไปไหนแล้วไปกินข้าวปะ มา เร็วเดี๋ยวแม่ซื้อนั่งไก่มาให้เร็วเคี้ยวกระดูกไม่ออกหรอกมาเร็ว เร็ว จอยกัดกระดูกไม่เข้าหรอก มา เดี๋ยวไปกินข้าวมาเร็ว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  จอยมา มาเร็ว มาดูเขากินได้ไงล่ะฮะ ด่าง หาจอยมันแทะมั้ง ตายแล้วจอยไปกินข้าวมา จอยมากินข้าวเร็ว ตายแล้ว กัดให้ลูกมั้งดิกัดให้จอยมันมั้ง จอยมันกัดไม่เข้านะ เออจอยกินกระดูกเหรอ ไม่จะกินกระดูก ไม่กินกระดูกไก่เหอะกระดูกหมูกินไม่ออก ไอ้ จะเอากระดูก ไม่กินไม่ข้าวอ่ะฮะ เดี๋ยวจะกินแต่กระดูก กินข้าวดีกว่ากินกระดูกไม่อิ่ม ถ้าลูกกินข้าวให้หมดเนี่ยอิ่มอิ่ม แทะกระดูกไอ้จ้อย จ้อยแทะออกเหรอ